สาสร์ล่าตั้งแต่ใดมาแล้วทุกทวนนะสัสูสุดใจควมแหงควมจิตควมใจสมัคคขีกันเป็นกำลังเดียวเต็ดเดียวพร้อมกันกาน่าวหน้าปูซาสุเกียติของเรา ส่งเสริมใส่ซิ์เป็นเจา้าเราถูกสนเผาสะเมื่อผาพกันบ่ให้พวกจักกะพัดแด่พวกขายสัตว์เข้ามาหลบก,กวนเราทั้งมวลสุเอการาิจาลาภาพของสัตว์เราไว้แต่สินใจสู้สิ่งเอาใส่ พาสัตว์เข้าไปสู่ความวัฒนา